2025 งานระดมทุนเพื่อการสงเคราะห์เด็กพิการผู้ยากไร้ในโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพเด็กพิการ ทุกๆปีดิฉันเองจะได้มีโอกาสมาร่วมงานที่ถือเป็นงานประจำปีที่ทางบ้านคามิเลียนได้จัดขึ้น ทุกปีเราจะจัดข้างนอกกันนะคะคุณพ่อ วันนี้ห้องประชุมของทางสนุนให้การดำเนินงานในวันนี้เป็นที่พวกเราทำงานแล้วเกิดผลสำฤทธิ์ออกดอกออกผลที่ทำให้ทุกคนนั้นได้รับรู้ถึงความตั้งใจ มันคือสิ่งที่ตอบกลับมาที่ทำให้พวกเรานั้นดีใจว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในงานสำคัญเช่นนี้ด้วย ดิฉันได้เคยมาเยี่ยมสวนผักของทางบ้านคามิเลียนตั้งแต่เรียกว่าเริ่มต้น จนวันนี้สิ่งนั้นก็เป็นต้นไม้ที่เติบโตขึ้น เช่นเดียวกันค่ะ เหมือนน้องๆ หนูๆ ที่อยู่ในความดูแลของบ้านคามิเลียน เริ่มมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกจนโตขึ้น แล้วก็วันนี้ส่วนหนึ่งก็ได้มาเป็นผู้ที่แสดงความสามารถให้กับพวกเราได้เห็นด้วย บ้านคามิเลียนถือว่าเป็นองค์กรสำคัญที่ได้เติมเต็มทั้งชีวิตของน้องๆ ได้ต่อยอดอนาคตของทุกๆคน ให้ได้เติบโตขึ้นอย่างมีคุณค่า อย่างเข้มแข็ง แล้วก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากพวกเราที่ได้ร่วมกันมอบให้ ฉันคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พวกเรานั้นดีใจ แล้วก็ได้เห็นการทำงานของทางคณะท่านบาทหลวงนั้น ได้ทุ่มเท แล้วก็ตั้งใจจนประสบความสำเร็จด้วยดี ต้นไม้ที่เคยเริ่มตั้งแต่หว่านเมล็ด วันนี้ได้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีพวกเราที่ได้ช่วยกันสนับสนุนรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยทำให้ต้นไม้ที่เกิดขึ้นแห่งนี้ เป็นต้นไม้ที่สามารถให้ร่มเงาผู้อื่นต่อไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉันเองต้องนำเรียนว่าต้องขอขอบคุณ และที่บ้านคามิเลียนนั้นไม่เคยทอดทิ้งสิ่งสำคัญเหล่านี้ นอกจากในพื้นที่โดยรอบใกล้เคียงแล้ว ได้ทราบจากคุณพ่อว่าเรายังไปที่หนองจอก เรายังไปที่เปรงจังหวัดฉะเชิงเทราพื้นที่ใกล้เคียงแล้วล้วนแล้วทำให้ทุกๆคนนั้นได้กลับมาช่วยบ้านหลังนี้กัน ให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น เมื่อตอนกลางปีดิฉันได้เป็นตัวแทนรัฐบาลในการแสดงความยินดีกับทางโป๊ปพระสันตะปาปานะคะ ทางคุณพ่อก็เล่าว่าทาง พระสันตะปาปาท่านใหม่นี้นะคะได้มีการกล่าวถึงบ้านคามิเลียนด้วย ในการที่เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผู้ที่ยากไร้นะคะผู้ด้อยโอกาสทำให้เขานั้นมีความเข้มแข็งขึ้น นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเรานั้นได้เห็นถึงสิ่งที่เราทำลงไปมันไม่สูญเปล่า มันได้รับการตอบรับกลับมา มันมีคุณค่าและมีคนที่มองเห็นสิ่งดีๆ เหล่านี้ฉันต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคณะบาทหลวงทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอันใด ไม่ว่าการทำงานของเรานั้นจะติดขัดประการใด ขอให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจที่ดี แล้วก็เดินหน้านะคะทำสิ่งที่ดีสู่สังคมนี้ต่อไปด้วยค่ะ แล้วก็ในขณะนี้เป็นเวลาอันเป็นสมควรแล้วนะคะ ที่เราจะได้ชมการแสดงของเด็กๆต่อ แล้วก็เข้าสู่ช่วงกิจกรรมต่อไปฉันต้องขอต้อนรับทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ที่เดินทางมาถึงงานในขณะนี้ด้วย แล้วก็ขอให้กิจกรรมในวันนี้สำเร็จด้วยดีทุกประการ ดังวัตถุประสงค์ที่ทุกท่านนั้นได้ตั้งหวังไว้ แล้วก็ขอให้กิจกรรมดีๆ เช่นนี้เกิดขึ้นในทุกๆปีต่อไปด้วยค่ะ บัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงาน Heart Hug Home 2025 ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณท่านดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมงานกับเรา